อยู่ที่เมก้าพลาซ่านะครับ วันนี้มาคนเดียว แต่ว่าเรามีเป้าหมายอยู่ เราต้องการซื้อเอ่อพลาโมตัวที่เรียกว่าลายที่เรียกว่า สามสิบ เอ็ม เอ็ม เพราะว่าตอนนี้เนี่ย ผมรู้สึกว่ามันกำลังน่าเล่นมาก โดนป้ายยามาจากช่องในคอสเมลฟิสช่องพี่อิ๋วนะฮะ แล้วก็ซื้อไปแล้วสองตัวแต่ยังไม่ได้ต่อ แล้วก็สนใจกับการลงสีด้วย ตอนนี้ก็เลยดูเดินผ่านหน้าร้านเนี่ย ของร้านที่เขาขาย Warhammer ซึ่งแน่นอนเขาก็มีสีขายด้วย แต่สีของ Warhammer นี่ก็จะเป็นสีที่เอาไว้เล่นกับพวก Warhammer จริงๆ มันก็เอามาใช้กับ Pramo ได้นะ ซึ่งเป็นสีคุณภาพดีด้วย แล้วก็ที่ผมสนใจจริงๆอ่ะคือพู่กันเพราะผมซื้อพู่กันจากร้าน ไอ้พวกร้านไอ้เนี่ย ขายเครื่องเขียนอ่ะ ซึ่งเป็นพู่กันถูกๆแต่ว่าถ้าเป็นพู่กันของ Citadel มันก็จะดีกว่าใช่ไหมมันก็เลยสนใจแต่ว่ายังไม่ได้ตัดสินใจจะซื้อ เพราะว่ายังคิดว่าเฮ้ยเรายังไม่ได้มีฝีมือขนาดนั้นอ่ะ ยังไม่ต้องลงทุนอะไรขนาดนั้นมั้งอะไรอย่างเงี้ย ผมรู้จักอย่างเดียวครับ Warhammer คือเวลาเขาเล่นกันอ่ะ มันก็จะได้ตัวแบบเวลาซื้อแบบสมมติซื้อแพ็คไป
เออ
มันก็จะได้ตัวแบบนี้มาแล้วก็เอาไป paint เองใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผมเวลาเราได้ตัวใหม่ๆมันจะส่วนใหญ่จะดูที่หน้ากล่องเลยครับอย่างเช่นถ้าเป็นพวก Combat Patrol ปุ๊บเราหยิบกล่องนี้มามีตัวเท่านี้ก็จะได้ตามนี้เลยครับ
แต่คือถ้าซื้อแค่นี้มันก็ยังเล่นไม่ได้ใช่ไหมครับ
อ่าจริงๆเท่าเนี้ยสามารถเล่นเป็นเกมเล็กได้ครับ
อืม
ก็จะอยู่ที่ประมาณห้าร้อยแต้มแต่ถ้าเป็นเกมขนาดมาตรฐานเนี่ยเขาจะเล่นกันที่สองพันแต้มครับหรือประมาณคร่าวๆกล่องนี้สี่กล่อง
อืม
หรืออาจจะมีพวกตัวใหญ่พวกนี้ใส่เข้าไปเพิ่ม
ก็คือ อาจจะเป็นแบบแพ็คใหญ่อะไรแบบนี้อะฮะสมัยก่อนนะตอนผมอยู่มต้นนะพี่
ครับผม
ผมเคยเห็นร้านบนสยามเซ็นเตอร์ ตอนที่มันยังไม่ได้เปลี่ยนอ่ะ
อืมครับ
ใช่ร้านใหญ่ๆ แล้วก็มี Warhammer ตั้งยังเคยคิดกับเพื่อนว่าเฮ้ยอยากซื้อไปเล่นมากเลยสมัยก่อนตอนเด็กๆแต่แบบ
อืม
ตอนนั้นก็คือยังไม่รู้เรื่องอะไรเท่าไหร่เลยนะ
สมัยนั้นน่าจะเป็นตะกั่วอยู่เลยครับผม
ใช่ฮะนานมากแล้วครับ
ตอนนี้ก็เป็นพลาสติกหมดแล้วครับ
แต่คือพวกนี้นี่คือต้อง
ปลอดภัย
paint เองหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับต้องประกอบและ
ทุกตัวเลย
paint เองนี่ครับตอนแรกเขาจะมาเป็นอย่างนี้
อืมก็คล้ายๆแบบพาโมง่าย
อ่าใช่ครับผมจริงๆตัวเนี้ยมันสามารถประกอบได้เลยแต่ถ้าเป็น Warhammer ปกติที่เราเล่นกันเนี่ยมันต้องใช้กาวครับ
ๆอ๋อ
มันจะไม่มี snap fit หรือว่าเดือยให้
อืมขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับมีโอกาสจะแวะมาเล่นฮะ
ครับ ป้ายยาครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ได้ของป้ายยามาด้วยนะฮะ ชื่อร้านว่าโดมิเนียนใช่ไหมฮะ
เออที่ร้านโอลิมเปีย
ชื่อร้านอะไรนะครับ
Warhammer โอลิมเปียครับตอนนี้ตอนนี้ยังไม่มีป้ายครับแต่เดี๋ยวจะมีป้าย
โอลิมเปีย อ๋อ พี่เพิ่งมาตั้งเหรอครับ
เอ่อมาตรงนี้ได้ประมาณสองเดือนแล้วครับ
สองเพิ่งมาได้สองเดือน พี่ร้านพี่เพิ่งมาได้สองเดือน ใครสนใจ Warhammer นะฮะ ก็พวกสี Citadel พี่เขาก็มีมาดูได้ Warhammer Olympia นะครับ อยู่ชั้นแรก เข้ามาที่เมก้าพลาซ่านี่เจอเลย ตัวเนี้ย จริงๆซื้อไว้ให้เขาแล้ว เว้ย แต่ว่าลืมเอามา ก็เลยบอกคุณบอลว่า คุณไม่ต้องซื้อนะ ผมซื้อไว้ให้แล้ว ตัวที่เป็น Golden State Warrior ทีมที่แพ้ Memphis Grizzlies Grizzlies ไปฮะ คือ สามสิบ มิลลิเมตร อ่ะ มันเป็นโมเดลที่ต่อง่าย ตัวไม่ใหญ่ แต่ว่ามันจะดูเป็นแบบหุ่นสงคราม เป็นหุ่น original ของ Bandai ที่มันไม่ได้มาจากการ์ตูนเรื่องไหนเลยอ่ะ มันทำให้ถ้าเกิดว่าคุณซื้อไปเยอะๆเนี่ย มันจะดูเหมือนเป็นกองทัพได้ เวลาคุณทำสีทำอะไรคุณก็ทำได้อย่างอิสระ ไม่ต้องแบบไอ้เหี้ยเดี๋ยวไม่เหมือนหน้ากล่อง เดี๋ยวแบบไม่เหมือนสีจริง แล้วมันแบบรู้สึกไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย ผมเสียดายมากเลยที่ผมมาเนี่ยผมกะว่า จะสอย สามสิบ มิลลิเมตร ซึ่งตอนนี้ทรงมันฮิตมากใช่ไหมพี่ ตอนนี้ฮิตฮิตไปแล้ว ฮิตไปแล้วนะฮะ หลังจากที่ดูในร้านเนี่ย เอาจริงผมสนใจริวจินมารุ แต่ว่าที่ร้านไม่ได้มีต่อไว้ให้ดู ผมไม่รู้ว่าตัวมันใหญ่ขนาดไหน แต่ว่ามันก็มีริวจินมารุตัวนี้อยู่ แต่ว่ามันไม่ใช่ริวจินมารุที่เราเห็นนะ มันจะเตี้ยๆ เคยดูปะ
คุ้นๆเนี่ย
ไอวาตารุเจ้าหนูสองโลก มันเพิ่งทำเป็นอนิเมะมาใหม่เมื่อไม่นานนี้เอง
อ่า
เออ แต่ว่าเมื่อก่อนมันฉายตอนเราเด็กๆ สุดท้ายเราก็จะไม่ได้ สามสิบ มิลลิเมตร แล้วเราก็จะเสียเงินเยอะกว่าเดิม ด้วยการกระชิงริวจินมารุไป ที่เอาริวจินมารุครับ ใครสนใจก็มาได้นะ ที่นี่ยังมีหุ่นแบบว่า เอ่อ เมื่อกี้หยิบดูก็กระดัมเอทดาร์คฮาวยังมีอยู่นะฮะ เผื่อใครหา เพราะว่าบางทีก็หายากแล้วนะครับโอนไหมฮะ หนึ่งตัว
ราคาโปรโมชั่นปกติพันเจ็ดตอนนี้เหลือพันห้า
ครับ โอนนะครับ อยากให้ดูตัวนี้ไว้นะครับ นี่คือ Strike Freedom นะครับ แต่ตัวนี้เป็น Metal Build เป็นตัวที่เป็นเหล็ก แต่ว่ามันกำลังจะมี เอ็ม จี อี เอ็กซ์ ออกมาตัวนั้นน่ะ ซึ่งละเอียดมากสวยมาก ตกกล่องแล้วประมาณ สี่พัน ปลายๆถึง ห้าพัน กำลังจะออกมาปลายปีนี้นะครับ เป็น เอ็ม จี อี เอ็กซ์ ที่ก่อนหน้านี้มันมียูนิคอร์นออกมา อ่า ร้านนี้ไม่มี นะฮะ ที่เมื่อก่อน คือมันจะละเอียดเป็น เอ็ม จี ที่ละเอียดมาก สวยมาก coating ข้างในนี่เป็นทองหลายเฉด แล้วข้างนอกก็ละเอียด โคตรน่าโดน ซึ่งไม่รอดหรอก ครับผม ได้สีสีเงินมา หนึ่งขวด จริงๆร้านเนี้ย ที่ขายสีเนี่ยก็คือร้านเดียวกับที่ซื้อโมเดลเมื่อกี้แหละอ่ะมองไปตรงนั้นก็เห็นใครสนใจอุปกรณ์ ก็มาซื้อที่นี่ได้ มีเดินมานิดนึง ตรงนี้จะมีสีพวกทามิยาพวกอย่างอันเนี้ยมันเป็น มันเป็นสีอะคริลิกสีน้ำสีละลายมันไม่ใช่สีน้ำมัน มันก็จะไม่ไม่เหม็นเท่าไหร่ นะฮะ การใช้การอะไรมันก็จะไม่เหมือนกันอย่างผมซื้อสีเงินเนี่ยคือจะเอาไปทำแบบสมมุติว่า มันเป็นหุ่นเหล็กใช่ไหมเราเอาสี เราเอาแปรงแปรงแห้งๆเนี่ยจุ่มสีเงินแล้วก็ซับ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 ให้มันมันหมาดนิดนึงแล้วก็แบบ ไปปัดกับตัวหุ่นอ่ะมันจะดูเหมือนว่า อ่าหุ่นมันถลอกเป็นเหล็ก เหล็กที่ถลอกอะไรอย่างเงี้ยก็เราจะได้แบบนั้นผมจะเอาไปลองทำ ซึ่งก็ยังไม่เคย จริงๆก็ไม่แค่ไม่เคยหรอกเคยลองแล้วแต่มันเละ เพราะตอนนั้นไปใช้สีที่ มันต้องใช้ทินเนอร์ลบอ่ะแล้วมันก็เลยแบบเละเทะไปเลยอ่ะ ก็เดี๋ยวจะลองใช้สีแบบนี้ก็พอ เออถ้าเราซื้อเกรดอย่าง เอส ดี นะฮะ มันจะทำให้ มันมันเหมือนกับว่าด้วยความที่ราคาถูกเขาก็ไม่แยกสีมาให้เท่าไหร่มันไม่ได้ตามหน้ากล่องหรอก เราต้องไป paint เองไปอะไรเองแล้วแบบบางทีเราหงุดหงิด เวลาเล่นตอนแรกๆสนุกนะแต่หลังๆแม่งหงุดหงิดชิบหายเวลาแบบต้อง paint เยอะๆอะบางตัว ก็เลยไม่เล่น แล้วทีนี้จะข้ามไปเล่นผมเล่นพวก เอ็ม จี อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ต้อง paint สีแล้ว ก็ต่อสนุกดีแต่ว่า ด้วยใจที่มันยังอยากเล่นอยู่ เล่น เอช จี เล่นกันดั้มมันรู้สึกไม่โอเคเท่าไหร่ผมเลยสนใจ สามสิบ เอ็ม เอ็ม ซึ่งก็ นั่นแหละมาที่ร้านดีทอยก็ไม่ได้ไป ถือว่า ฟรีไปแต่ว่าไปโดนริวจินมารุ นี่ก็ยังเสียตังค์อยู่ดีนะฮะ ไหนๆก็มาแล้วนะฮะเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยไปลองตามหา สามสิบ เอ็ม เอ็ม แล้วก็ไม่เจอเลยกลายเป็นของหายากซะอย่างนั้น ก็เลยลองมานั่งระบายสี ดู ลองใช้พู่กันดีๆลองอะไรดูว่ามันเข้ากับมือเราไหมนะครับ แต่เวลาเล่น Warhammer นี่ดีอย่างนะตัดแล้วเป็นสีขาวๆเนี่ยมันก็ paint ทับอยู่ดีจริงๆแล้วเวลาคุณเล่นพาโมเนี่ยสิ่งที่ลงทุนควรลงทุนอย่างแรกเลยคือครีมนะ มันสำคัญที่สุดแล้วผมว่า คือจริงๆมันก็ทำร่องมาค่อนข้างดีอยู่แล้วนะแต่ว่า ด้วยความที่อย่างที่บอกมันตัวเล็กอะแล้วเรามือใหญ่อะ มัน สำหรับผมผมว่ามันก็ยังยากอยู่ดีนะ ไอไอทาแบบเนี้ยมันไม่ยากหรอกแต่เวลาแบบเราจะลงรายละเอียดมันอย่างเช่นแบบ ตรงหน้าอกลายตรงหน้าอกมันอะไรอย่างเงี้ย สำหรับคนที่แบบเขาอยากเล่นเนี่ยใช่ไหม มันก็น่าจะยากอยู่นะ เนี่ยเว้ยคือสิ่งที่ผมเจอเวลาเล่น เล่นเอ่อ ทาตัวพวกตัวเล็กๆอ่ะ คนที่เขาทำได้นะเขาเก่งมากเลยนะ นี่ไงพวกคนที่เขา paint pilot คนขับกันดั้มใน เอ็ม จี ได้เนี่ย ตัวมันเล็กกว่านี้เยอะมากเลยนะ
Two thousand years later.
นี่ขนาดทาโง่ๆนะ คนทำไม่ได้เก่งไม่ได้มีฝีมืออะไรเลยนะ สีมันก็ดี โมเดลมันก็ดี แปรงก็ดีอะไรเงี้ยทำให้เราแบบทำงานง่ายว่ะจริงๆ บางทีเราฝีมือไม่พอเราก็ใช้เงินซื้อ ใช้เงินช่วย ขอบคุณร้าน อ่ะเขาชื่ออะไรนะ ขอชื่อร้านอีกทีพี่
อ่า Warhammer Olympia ครับ
Warhammer Olympia พี่ก็ยังไม่มีป้ายร้าน เราก็เลยจำชื่อร้านเขาไม่ได้นะ แต่ว่าก็ขอบคุณมากกับน้องทหาร Space Marine คนนี้ เราจะจดจำเขาไว้เป็นอย่างดี เดี๋ยวเราจะเอากลับบ้านด้วย ขอบคุณครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ Brother Bear ด้วยนะครับ